<laughs> อยากมาเป็นหน้าพิซซ่าให้กับร้านฉันไหม ยินดีต้อนรับสู่ร้านพิซซ่า
โอ้โอทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านพิซซ่าแล้วนะคะเนี่ย เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ซะแล้ว เพราะว่าเชฟของที่นี่ เขาโหดมากๆเลย ดูเลือดสิทุกคน ด้านในมีหัวกะโหลกด้วยนะคะเนี่ย มันกำลังโดนเผาอยู่ทุกคน
แย่แล้วซูซี่ พวกเราจะต้องตายแน่ๆหนีกันดีกว่าเร็วเข้า
โอเคตอนนี้เราจะต้องหนีจากที่นี่นะคะทุกคน เอาละกดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ โอ้โอ้ <laughs> เดี๋ยวดิ เพื่อนของเราหล่นไปไหนเนี่ย โอ้โอ อ๋อ มันเป็นลิฟต์ลงไปด้านล่างนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวดูซิว่ามันจะพาเราลงไปที่ไหนเนี่ย โอ้หยุดแล้วนะคะ เฮ้ย ดูด้านหน้าของเราสิ โอ้ด้านล่างน่ากลัวสุดๆไปเลยอ่ะ มันมีโครงกระดูกแล้วก็หัวคนหล่นลงมาด้วยนะคะเนี่ย โอ้น่ากลัวสุดๆไปเลยอ่ะ โอเคต้องกระโดดไปใช่ไหมเฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบโอเค รีบรีบเลยรีบเลยเรียบร้อยผ่านมาแล้ว โอ้ ด้านในนี่ ชึบเป็นกับดักนั่นเองนะคะทุกคน โอเค ชึบ โอเคผ่านมาได้แล้วนะคะ
I can see you
คำพูดนี้คุ้นๆนะเนี่ย
คำพูดของยายเองละหลานเอ้ย
เดี๋ยวนะ <laughs> คุณยายมาแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เอาละ เราจะต้องไปจากที่นี่แล้วนะคะทุกคน รู้สึกว่าบรรยากาศหลอนๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะโอ้ไฟดับแล้วนะคะเนี่ย โว้ no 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 เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยแล้วสวยแล้วเอ้ยมันมาแล้วทุกคนต้องหาทางหลบจากที่นี่ก่อน รู้สึกว่าจะต้องรีบวิ่งนะคะทุกคน มันจะมาด้านนี้อ่ะมืดแล้วมืดแล้วไปด้านนี้ดีกว่าอ๋อตามรอยพิซซ่าไปนั่นเองอ่ะ ชึบ ชึบ อีกนิดเดียวด้านหน้าของเรา เห็นท่อแล้วนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน <laughs> เรียบร้อย เราโดนมันจับกินแล้ว รอบนี้ต้องไปใหม่นะคะโอเคตามรอยพิซซ่าไปมันมาแล้วทุกคนมันตามหลังมาแล้วเอ้ยท่อของฉันท่อของฉันอยู่ไหนฮะนั่นไงท่อของเราเอ้ยชึบโอเค เฮ้ยตอนนี้ลงมาในท่อได้แล้วนะคะโอ้ดูน้ำด้านล่างสิสีเขียวอือเลยนะคะเนี่ยตอนนี้เราน่าจะอยู่ในท่อระบายน้ำที่ไหนสักที่นะคะในร้านค้าแห่งนี้นั่นเองอะร้านพิซซ่าที่นี่นี่แปลกมากๆเลยนะเนี่ยทำไมมันดูใหญ่จังเลยอะเอาละเดี๋ยวเราจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่แล้วนะคะเพราะว่าอยู่ที่นี่นานไม่ได้อะมันน่ากลัวสุดๆไปเลยอะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนดีกว่าเนาะโอเคชิปเอาละฮะเฮ้ย
ไม่ต้องเหอต้องหาละอย่าคิดจะหนีฉันได้นะยายมีแมวแล้วก็ยายหัวม่วงมาเป็นหน้าพิซซ่ากับฉันซะ
เอ้ยตายแน่งานเนี้ย
ใช่แล้วซูซี่เขาจะกินเราอะต้องหนีไปซะแล้วเร็วเข้า
โอเคต้องหนีจากที่นี่แล้วนะคะโอ้ ดูสิเพื่อนของเราโดนจับนะเนี่ยเอ้ยโดนทัชเหรอโอเคห้ามโดนนะคะชึบชึบชึบโอเคยังได้อยู่โอเคเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะต้องตกลงไปเหรอชึบโอ้หล่นลงมาด้านล่างแล้วนะคะโอเคตรงนี้ห้ามเหยียบโดนเนาะเฮ้ยงั้นให้เพื่อนไปก่อนดีกว่านะคะโอเคเพื่อความปลอดภัยชึบชึบเรียบร้อยผ่านมาได้แล้ว แล้วก็มุมนี้นะคะทุกคนต้องกระโดดขึ้นไปเนาะชึบชึบโอเคโอเคยังได้อยู่อ๋อมันต้องไปถึงไหนเนี่ยขึ้นไปข้างบนอีกเนาะชึบโอ้โอชึบโอเคเดี๋ยวนะมันจะขึ้นไปสูงอีกขนาดไหนเนี่ยชึบชึบโอเคชึบชึบอ๋อมันอยู่ตรงท่อตรงนั้นนะคะโอเคเรียบร้อยมาถึงแล้วโว้ต้องไปด้านนู้นนะคะทุกคนชึบอุ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ยตกลงไปมีหวังตายสิแง่แก่โอเคขึ้นไปด้านบนนะคะมีอะไรอยู่ด้านบนเนี่ยชึบด้านในให้เราไปที่ช่องระบายอากาศนั่นเองนะคะแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะโอเครีบไปกันดีกว่าทุกคนอุ้ยมืดแล้วมืดแล้วเกิดอะไรขึ้นเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ไปที่ช่องระบายอากาศอีกครั้งนะคะ โอเค รอบนี้ต้องวิ่งเลยนะคะเนี่ย โอเค วิ่ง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 ฉันไม่อยู่แล้ว เรียบร้อยผ่านแล้วนะคะเนี่ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย ชึบ ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้เลยอ่ะ ชึบ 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 ห้ามตก เรียบร้อยไม่ตกแล้วนะคะด้านหน้าของเรา เป็นเลเซอร์นั่นเองอ่ะ ชึบ โอเค แค่ห้ามโดนเลเซอร์ก็พอเนาะ เอาละเรียบร้อยผ่านมาแล้วนะคะ ชึบ ลงมาด้านล่างแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้เขาบอกให้หาชะแลงนะคะทุกคน โอเคชะแลงของฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้วนะคะ อยู่ในมือของโครงกระดูกอ่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> มันจะดิ้นไปไหนเนี่ย โอเค ตอนนี้จับได้แล้วนะคะ โอ้โห ดูสิ โครงกระดูกที่นี่เยอะมากๆเลยนะทุกคน โอ้ย ห้อยต่องแต่งเชียวอ่ะ น่ากลัว ต้องรีบออกไปแล้วนะคะ โอเค งัดแล้วก็ออกไปจากที่นี่ดีกว่าเนาะ เฮ้ย อยู่ในนี้นานไม่ได้นะคะ บรรยากาศน่ากลัวสุดๆไปเลยอ่ะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปชั้นบนกันเนาะ โอเค โอ้ ที่นี่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ มีทั้งคนตายเยอะไปหมดเลยอ่ะ โครงกระดูกเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย ถ้าขืนยังอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วก็ เราอาจจะเป็นรายต่อไปที่จะต้อง ตายในนี้นั่นเองอ่ะ ว้าว ถึงแล้วทุกคน โห ดูด้านหน้าของเราสิ
มันน่ากลัวมากๆเลยนะครับแม่
ใช่แล้วเคโร ถ้าโดนสับลงไปเนี่ยเราจะต้องตายแน่ๆ โอเค ค่อยๆไปดีกว่านะ <laughs> จะกระดึ๊บทำไมเนี่ย เฮ้ย ชืบ เรียบร้อยผ่านแล้ว กระดึบกระดึบ อีกนิดนึง ชึบ ไปเลย เรียบร้อยผ่านมาได้แล้วนะทุกคน ไหนอะ โอ้ ลาวาอยู่ด้านล่างทุกคน
ตกลงไปนี่ตายแน่ๆเลยครับแม่
ใช่แล้ว ต้องกระโดดไปตรงนี้เหรอ โอเค ชึบ เรียบร้อย โว้วโว้วโว้ว มันจะลงไปไหนเนี่ย เฮ้ย ลาวาอยู่ด้านล่างทุกคน โอเค อ๋อ นึกว่าจะตกนะคะ เอาละเรียบร้อยผ่านมาแล้ว มุมนี้ก็มีลาวาด้วยนะคะเนี่ย ชึบ ว้าวว้าวเกือบไปแล้ว ชึบ โอเค โอเค เรียบร้อยผ่านแล้วนะคะ ชึบ โอเค ขึ้นมาด้านบนได้แล้วนะคะ เอาเราไปต่อกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย this way ด้านนี้นะคะ โอ้โห ลาวา น่ากลัว โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องกระโดดไปแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยชึบ โอเค เอาละ เราจะต้องรอดทุกคน ถ้ากระโดดพลาดนี่ตกลงไปโดนลาวาไหม้แน่ๆเลยอ่ะ อีกนิดเดียวชึบ โอเค เรียบร้อย exit ทางรอดอยู่ด้านบนนะคะ เจอแล้วทางออก โอเค run home วิ่งกลับบ้านด้านนี้เลยทุกคน โอ้โห ในที่สุดก็ออกมาจากร้านพิซซ่าได้แล้วนั่นเองนะคะ โอเค ต้องหาทางกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวนะ ว้าว เอ้า เดี๋ยวดิ คือ ออกมาจากร้านพิซซ่าได้ ทำไม <laughs> พ่อครัวยังอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเค ทุกคน ต้องหาทางออกจากตรงนี้นะคะ แค่วิ่งตรงก็น่าจะได้แล้วเนาะ <laughs> โอเค วิ่งตรงกันดีกว่านะคะ เฮ้ย อย่ามานะ อย่าเพิ่งมานะ วิ่งตรงไปเลยนะคะทุกคน เหมือนจะเห็นด้านข้างนะคะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม เหมือนเห็นเงาด้านข้าง อ๋อ ต้องกระโดดป่ะ โอเค อ๋อ ต้องกระโดดออกมานั่นเองนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ในที่สุดเราก็หนีออกมาได้แล้วนั่นเองนะคะทุกคน เอาล่ะ โอ้โห ถือว่าแบบนี้โหดเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs>
ซูซี่เธอดูฉันหมุนสิ
โอ้โห มาถึงตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เอาละสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ อย่าลืมกดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่นุ้ยพี่ซูซี่น้ำชาเคโรก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย